หายเข้ากลีบเมฆไร้การเคลื่อนไหว แฟนคลับแห่เป็นห่วงโป๊ป ธนวรรธน์เก็บตัวเงียบ จนถูกตั้งฉายาไว้แบบนี้ หลังจากละครพรหมลิขิต พระเอกโป๊ป ธนวรรธน์ก็หายเงียบไปจากสื่อ จนแฟนๆต่างก็บ่นคิดถึง อยากจะดูผลงานใหม่ๆอีกแล้ว ล่าสุดหนุ่มโป๊ปก็ได้อัปเดตเรื่องราวชีวิต พร้อมพูดถึงฉายาพระเอกอินโทรเวิร์ต ผ่านทางนิตยสารแพรว โดยได้กล่าวว่าช่วงนี้ก็มีงานอีเวนต์บ้างนิดหน่อยแต่งานละครยังไม่มีติดต่อเข้ามาหรือเสนอให้เล่น คิดว่าปี สองพันยี่สิบสี่ คงไม่เห็นงานแสดงแน่นอน เวลาส่วนตัวพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ไปช่วยแม่สร้างสถานปฏิบัติธรรม ควบคู่ไปกับการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เข้าออฟฟิศทำงาน คิดงานของบริษัท เวลาที่เหลือก็ออกกำลังกาย ตีกอล์ฟ นัดเพื่อนหรือว่าแก๊งนักแสดงไปกินข้าวกัน หลักๆก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนและครอบครัวมากกว่า ส่วนประเด็นที่สื่อตั้งฉายาว่าให้เป็นพระเอกอินโทรเวิร์ต โป๊ปบอกว่าก็แล้วแต่เขาจะคิด คนเรามีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เขาจะตั้งสรรพนามให้ว่าจะเป็นแบบไหน นักแสดงตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันก็มีหลากหลายสไตล์ เชื่อว่านักแสดงที่เป็นอย่างผมก็มีเยอะนะ อยู่ที่ว่าใครถนัดยังไงแบบไหน สิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นก็คือความอยากของคน บางคนอาจจะแฮปปี้ที่เราเป็นแบบนี้ บางคนอยากจะให้เราทำงานเยอะๆ แต่นั่นคือสิ่งที่คนอื่นคิด ส่วนตัวเวลาจะทำงานหรือเลือกงาน ตนคิดไปตามความเหมาะสมของตัวเอง จะให้ไปทำอะไรเยอะแยะก็คงไม่ใช่ตัวเอง